แสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมามอบของขวัญพิเศษนะครับ เนื่องในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆทุกๆราศีของผม ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจซินแสหมิง หรือว่าแฟน YouTube Account ซินแสหมิงทุกท่านนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวอันเป็นสำคัญเป็นคัมภีร์ในการดำเนินชีวิตบางอย่างของ สิบสอง ราศี ซึ่งผมมาจับคู่จับคู่จับคู่กันเป็นทั้งหมด เอ่อ หกคู่ สิบสอง ราศี ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์และมีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวราหู ส่วนชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคาร และมีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์นั้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคนราศีสิงห์เนี่ยครับจะมีความหยิ่งทะนงในตัวเองเหมือนกับเจ้าราศีเลย แล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในฝีมือ เชื่อมั่นในความคิดตัวเองสูง เป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงมากๆคนหนึ่งนะครับใน สิบสอง ราศี เขาเป็นบุคคลซึ่งไม่ค่อยยอมจะย่อท้อกับอะไรง่ายๆ ในเรื่องของความรักนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความรักที่ทุ่มเท ทุ่มเทให้กับความรักให้กับคนรักและครอบครัว แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายท่านที่ดวงความรักในพื้นฐานไม่ค่อย work เนี่ยช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะพบกับความยุ่งยากปัญหาจุกจิกงี่เง่า ครอบครัวแตกแยกรวมไปถึงการเลิกรากับแฟนหรือคนรักหรือการพูดคุยกันไม่รู้เรื่องชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นบุคคลซึ่งชอบบงการคน ไม่ค่อยชอบทำตามคำสั่งใคร มักจะเป็นคนชอบออกคำสั่งชอบสอนคนมากกว่าที่จะมาไปฟังคนอื่น ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เมื่อมีปัญหาในเรื่องของความรักแล้วนะครับ มักจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นง่ายที่สุด โทสะแรง แล้วก็เป็นบุคคลที่มักจะชอบสร้างกฎเกณฑ์ให้กับคนรักหรือคนที่เป็นคู่ครองของเขา ฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์หลายคนที่ผิดหวังความรักก็เกิดจากความที่คุณไปตั้งอะไรบางอย่าง ให้กับคู่ของคุณว่าเขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วเมื่อมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ มันก็ทำให้ความรักของคุณมันติดลมติดล็อกไปไม่ได้ ในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ผมจะบอกตรงนี้ว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์มีสัญชาตญาณพิเศษบางอย่างที่มักจะแก้ไขปัญหาการงานด้วยตัวของตัวเองได้อย่างดี เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งต่างๆรอบๆตัวเขาเขาสามารถที่จะคอนโทรลได้ เมื่อใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ประสบปัญหาในเรื่องของความรัก เขาจะพยายามแยกแยะนะครับ แยกแยะด้วยตัวของเขาเอง ไม่ให้ปัญหาเรื่องงาน เอ่อ เรื่องความรักเข้ามากระทบกับปัญหาเรื่องงาน และปัญหาในเรื่องครอบครัว พูดง่ายๆก็คือว่าเขาจะเลือกงานและเลือกเลือกครอบครัวก่อน นะครับ และอีกกรณีหนึ่งผมจะบอกว่าชาวลัคนา อ่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาจะเลือกเลือกเอ่อในเรื่องของงานและครอบครัว ครอบครัวที่ผมบอกนี่หมายถึงเอ่อพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องมากกว่าความรักส่วนตัว และชาวลัคนาราศีสิงห์ยังมีสัญชาตญาณพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นคนที่กดดันคนได้เก่ง ไม่ว่าจะกดดันด้วยคำพูด หรือกดดันด้วยการ แสดงออก ใครที่มีแฟนลัคนาราศีสิงห์จะรู้สิ่งเหล่านี้ดีมาก สิ่งที่ผมจะแนะตรงนี้นะครับ ถ้าเมื่อใดชาวลัคนาราศีสิงห์ ประสบปัญหายุ่งยากในเรื่องความรัก สิ่งที่ผมจะแนะคุณเลยนะครับ หนึ่งเลยคือคุณต้องลดอีโก้ลดโทสะของตัวเองลงมากๆ เพราะชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคน ที่มีปัญหาเรื่องความรักที่พังมักจะเกิดจากตัวคุณเองที่เป็นคนที่มีอัตตาในตัวเองสูง มีทิฏฐิในตัวเองสูง เป็นคนชอบเอาชนะ คุณต้องพยายามลดตรงนี้ลง นะครับ ถ้าคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณมัน มันดีขึ้น คุณต้องลดอีโก้ตรงนี้ลง ต้องหัดขอโทษคนให้เป็น บางทีคุณอาจจะ ไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะให้สัมพันธภาพมันยืนยาวต่อไป คุณต้องรู้จักขอโทษคนให้เป็น เรื่องของงานก็เช่นกัน ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ยังหยิ่งอีโก้เกินไป ไม่สามารถจะรวมคนเข้ามาช่วยเหลืองานคุณได้ คุณจะเหน็ดเหนื่อยแม่งไปตลอดชีวิตครับ คุณต้องหัดลดทิฏฐิตรงนี้ให้ได้ ถึงแม้ว่า หลักของ astrology บอกว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ดวงของแต่ละคนผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะขัดเกลาตัวเองให้มันเกิดความสมดุลในธรรมชาติในการดำเนินชีวิตได้ ใครนะครับแม่งจะโง่ แม่งจะดื้อแพ่ง ดื้อเป็นควายสันดานบอกว่าดื้อแพ่งอะไรก็ไม่สนใจจะเอาตัวกูเองเป็นหลักงั้นมึงก็ต้องไปอยู่ในดาวพระเสาร์ดาวอังคารครับ ต้องไปอยู่ใช้ดาวดวงเดียวของมึงเลย แล้วก็ใช้ชีวิตไปคนเดียว ไม่ต้องเกี่ยวกับใคร ซึ่งในความเป็นจริงมันทำได้ที่ไหนอะ คุณยังต้องเกี่ยวข้องกับผู้ร่วมงาน คุณต้องเกี่ยวข้องกับแฟนคนรักกับญาติ ฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ถ้าจะปรับตรงนี้ได้ชะตาชีวิตคุณจะรุ่งเรืองขึ้นไปอีกมาก มากๆ เหตุผลเพราะว่าดาวตรงนี้มัน ครอบงำชีวิตของคุณอย่างค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ สำหรับชาว ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ผมจะบอกให้ฟังตรงนี้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเมื่อใดคุณติดล็อกปัญหาตรงนี้ให้คุณนั่งนิ่งๆนะครับ แล้วก็พยายาม เขาเรียกว่า มองตัวเองจินตนาการภาพตัวเองให้เป็นคนตัวเล็กๆเข้าไว้ อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นคนตัวใหญ่ที่จะต้อง แผ่รัศมีให้ทุกคนได้เห็น คุณพยายามลดตัวเองให้เล็กลงเท่าไหร่อัตราน้อยลงเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีความสุขและชีวิตของคุณจะเข้าที่ได้มากยิ่งขึ้นดีสุดๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเพราะสองปีที่ผ่านมาอ่วมมากผมบอกเลยนะครับพยายามปรับตรงนี้และทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารและมีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาว อาทิตย์ ชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับเป็นคนซึ่งใช้ ชีวิตอยู่กับตัวเองเป็นหลัก มักจะชอบคิดอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียวและมีจินตนาการสูงมีคนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง วิธีการงานของเขาจะสำเร็จขึ้น ได้ดีขึ้น คือสมมุติว่าการงานคุณทำงานอยู่อย่างหนึ่งแล้วคุณต้องการที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้น สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมให้กับตัวเองคือความมุ่งมั่นครับ ความขยันความมุ่งมั่นให้สมกับที่มีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าขยัน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมที่ทำอะไรหยิบยงทำอะไรแบบเป็นเป็ดคือทำไอ้นู่นก็ไม่สำเร็จไอ้นี่ก็ไม่สำเร็จไอ้นั่นก็ทำจะสำเร็จแล้วก็พอมาทำอีกอย่างนึงก็ไม่สำเร็จวนแม่งอยู่เงี้ยฮะต้องปรับจูนชีวิตตัวเองใหม่ต้องมีเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจนและต้องอาศัยความขยันเป็นที่ตั้ง นะครับคุณจะพบว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ดีอย่างมากทีเดียว ส่วนในเรื่องความรักชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นชาวลัคนาหนึ่งที่ยึดเอาตัวเองเป็นสรณะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกันคล้ายๆกับชาวราศีสิงห์แต่ดีกว่าชาวราศีสิงห์ไม่น่าถีบเท่าชาวราศีสิงห์นะครับชาวลัคนาราศีกุมถึงแม้ว่าจะยึดตัวเองเป็นหลักแต่ก็มีการผ่อนปรนมากกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีกุมเวลาพูดอะไรให้ใครไม่สบายใจหรือพูดจาให้คนรักมีความรู้สึกไม่สบายใจเขาจะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วก็จะพอเริ่มคิดได้คิดได้ แล้วก็จะปรับเปลี่ยน คุณอาจจะไม่ได้ยินคำขอโทษจากชาวลัคนาราศีกุมแต่ให้คุณรู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาสำนึกแล้วแหละว่าเขาทำผิด นี่คือจุดที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของชาวลัคนาราศีกุม ฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับใครที่รักกับชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมไปรักใครก็ตาม เวลาทะเลาะกันปั๊บเนี่ยมันจะปึ๊บขึ้นมาได้ง่ายเหมือนกันแต่สักพักหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมจะคิดได้คิดได้แต่ไม่ขอโทษนะครับแต่จะค่อยๆทำพฤติกรรมของตัวเองให้ดูซอฟต์ลง กว่าช่วงที่ขัดแย้งหรือปัญหา อันนี้คือ ข้อดีอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุม คือคือทำผิดรู้ว่าทะเลาะรู้แต่จะไม่ขอโทษ แต่จะปรับ พฤติกรรมตัวเองให้ดูแล้ว อ่าดีขึ้น ไม่ดื้อแพ่ง อันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารักของชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งผมเองซินแสหมิงนั้น ได้สังเกตโดยตลอดเลย ผมเป็นซินแสปีนี้ปีที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเบญจเพสของอาชีพซินแสแล้ว แล้วก็ทำมาเป็นซินแสฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง astrology นี่มาโดยตลอดเลย ฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราเห็นผู้คนมาเยอะมากมาย มันสามารถบอกเอาสิ่งนี้มาบอกให้กับคุณได้เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวให้กับชีวิตได้ ฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับชาวลัคนาราศีกุม โดยเนื้อแท้ของคุณแล้วมันเป็นแบบที่ผมได้บอกไป ใครที่มีแฟนลัคนาราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมไปรักใครก็ตาม ความรักมันจะดำเนินไปแบบ pattern แบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การคุยกันให้ enjoy มากขึ้น ปรับทัศนคติให้เข้ากันได้มากขึ้น และทุกอย่างมันจะดำเนินไปได้ด้วยดี กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดา